โอ้โหดูฮะ มะกอกป่ายอดสวยมากๆเลยนะ เนี่ย ก็ถือว่าเป็นผักชั้นยอดเลยนะก็เป็นผักป่าที่ สามารถที่จะนำมากินกับ ลาบก้อย ส้มตำนะหรือ จิ้มน้ำพริกอะไรเนี่ยก็ถือว่าอร่อยนะฮะ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้ น้าเล็กพาเลาะชมสวนกันหน่อยนะ ชมสวนในโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะ ชลบุรีฮะ อันนี้ คือต้นมะกอกป่า ที่น้าเล็กเอามาปลูกเองนะ ปลูกโดยการชำนะก็คือตัดเป็นท่อนยาวประมาณสักฟุตกว่าๆนี่แหละตัดกิ่งฮะเนี่ยกิ่งประมาณเท่านี้ นะเอามาชำไว้เมื่อ สี่ปีที่แล้ว เนี่ยสี่ปีต้นสูงแค่นี้สามารถที่จะ เก็บกินได้นะซึ่งมันก็สามารถเก็บกินได้ตั้งแต่ปีที่สองปีที่สามแล้วนะ แม่บ้านก็มาทำความสะอาดมาทำสวนเนี่ยเนี่ยเขาก็ได้ผักตัวนี้แหละ ยิ่งเด็ดยิ่งแตกฮะนะ เดี๋ยวไปดูกันว่า ต้นมันใหญ่แค่ไหนสูงแค่ไหนต้นสี่ปี นะจากไม่ได้ปลูกจากเมล็ดฮะอันนี้ ตัดกิ่งนะเอากิ่งมาชำ วันนี้เดินเลาะสวนโรงพยาบาลนะ มาดูไม้ป่าที่น้าเล็กแอบเอามาปลูกนะ โดยเป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้ชอบทดลองนะ ก็เลยไปตัดเอา กิ่งมะกอกป่านะ อันนี้เอามาจากสุรินทร์นะ คือน้าเล็กตอนแรกไม่รู้ว่าที่นี่มันมีมะกอกป่ากลับไปบ้านที่สุรินทร์เจอ มะกอกป่าโอ้โหอยากจะมาปลูกที่นี่ ก็เลยตัดเป็นท่อนมานะ เนี่ย ท่อนประมาณอย่างเงี้ยเนี่ยยาวประมาณสัก ฟุตกว่าๆนะ ตัดมา ชำ มันก็เนี่ยเสียบลงตรงนี้เลย ก็เกิด แตกกิ่งแตกก้านนะแตกยอดโอ้โหแม่บ้านพากันมา ทำความสะอาดมาตัดแต่งสวนก็เนี่ยแหละเก็บพวกนี้แหละในการ เอาไปกินกับส้มตำ นี่ เห็นไหมเริ่มสูงขึ้นแล้ว เนี่ยไม้สี่ปีก็สูงประมาณสัก สามสี่ เมตรฮะ เนี่ย ดูฮะดูยอดเห็นไหมฮะ นี่แหละฮะถ้าเราปลูกไว้ตามริมรั้วริมสวนสัก ต้นสองต้นเราไม่อยากให้สูงทำไงฮะ เราก็ตัดสิครับเนี่ย ตัดอย่างเงี้ย ตัดให้สูงระดับสายตาเราก็สามารถเก็บกินได้ง่ายๆแต่ถ้าเราปลูกไว้เยอะ มีปัญหาแน่กินไม่ทันว่าต้องขาย <laughs> เก็บขายหรือเก็บแบ่งปันเนี่ยแหละฮะ มันเป็นเรื่องดีๆนะที่น้าเล็กจะ เล่าให้ฟังว่า ไอ้ของพวกนี้เราอย่ามองข้ามกันฮะ เป็นผักที่ ถือว่าเป็นผักปลอดสารนะ มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงพวกนี้ ป้องกันพวกโรคมะเร็งได้ดีเลยนะให้วิตามินซีสูงนะเพิ่มระบบไหลเวียนเลือดได้ดี นอกจากที่เราจะกิน ใบของเขา กินยอดของเขา เรายังสามารถที่จะ กินผลของเขานะก็คือลูกสุกของเขาเนี่ยเป็นมะกอกป่าเนี่ยเรามาตำส้มตำโอ้โหรสชาติถือว่าเด็ดมากเลยบางคนก็ตำน้ำพริก แล้วแต่ชอบฮะแล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มัน เนี่ย เห็นไหมฮะ มียอดให้เก็บเลย แต่น้าเล็กก็คงไม่เก็บหรอก เห็นแล้วเราก็ภูมิใจมีความสุขนะกับไม้ที่เราปลูก เราไม่ได้เอาไปปลูกที่สวนเราเรามาปลูกที่สวนโรงพยาบาลก็ได้นะ เนี่ย ก็เป็นไม้ประดับในสวนโรงพยาบาลได้ เนี่ยมะกอกป่าครับผม เดี๋ยวเราจะลองวัดดูว่า เส้นรอบวงมันเท่าไหร่ หลังจากที่เราปลูกไปสี่ปี ความกว้างของเขาก่อน เอกขนาด เนี่ย สามเมตรโอ้ยสามสามนิ้วฮะเนี่ย สามนิ้ว คือ ความกว้างของลำต้นสามนิ้วเดี๋ยวดู เส้นรอบวง เส้นรอบวง เส้นรอบวงสิบนิ้ว เห็นไหมฮะ ปลูกชำจาก จาก กิ่งของเขาเนี่ย สี่ปีนะเส้นรอบวง สิบนิ้ว เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสักสามนิ้วกว่าๆ
ส่วนความสูง
นะ ก็ประมาณสี่เมตรนะประมาณสี่เมตรต้นเนี้ย เนี่ย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยน้าเล็กก็พามาเยี่ยมชมกับผลงานที่เราทำไว้นะ ก็หวังว่าจะถูกอกถูกใจสำหรับคนที่อยากจะหาหาไม้ป่าไปปลูกนะ เนี่ยก็สามารถที่จะหาปลูกกันได้ง่ายๆโดยวิธีการชำนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันผมสวัสดีครับ